บายดีนะ
แดงงามเลย
เฮาผ่าอยู่เฮือนคือบ่งามแท้ ผ่าอยู่นี่
เอาลูก
โอ้ย เอาละเอาตัวใดก็เอาละ
เอาเลย
กินหมกโมกันยังไป
หวานเนาะ
<laughs> แซ่บบ่ บ่แม่นไอติยังไออยู่ไปจ้ะ อันนี้เซียนว่าวเซียนว่าวธนูประจำหมู่บ้าน เดี๋ยวมาเบิ่งว่าเซียนว่าวเขาเจ้ามาเอาหยัง มันต้องมีวัตถุดิบเด้พี่น้องในการเฮ็ด ธนูว่าว เสียงลมนี่จักหน่อย มันมีวัตถุดิบอันชนิดหนึงที่ว่าเฮาสิเฮ็ดว่าว เฮ็ดธนูมันให้มันดัง เฮาต้องใส่ ใส่หยังเบยเฮ็ดธนูว่าว ใส่ขี้หยังเขาบ่ ขี้สูตร ขี้สูตรเนี่ยไปให้หมอผีให้ก่อนบ่สูตร <laughs> เด้ ทางขี้สูตรเห็นอยู่ ป้าเฮ็ดธนูว่าวจะได้เขียนมือ ไอ้ใส่
อยู่ในดุมนี่มันหาง
เออเห็นแม่แม่มันบินอยู่เนาะ ขี้สูตรมันก็สิเป็นอันอันนะขี้เหนียวๆแหละพี่น้องเอ้ยมันมีแมงอันนี้
นี่นี่
แมงที่มันมักตอมหัวเฮานั่นเด้ๆมันตอมหัวอัน
นี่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  นี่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 
สองคน เห็นละเอามามึงดู
อุ้ยอุ้ยนี่นี่ห้างนี่นี่
ใช่
นี่เห็นหัวมันแล้วดิ หัวมันหัวมัน
มีน้ำหวานเลยพี่น้องเอ้ยหวานจะเคลื่อนคือมิ่มกับเผิ่งนั่นแหละหวานแบบเดียวกัน อ๋อ สะขี้ดินเอาก่อนมันสิถึกขี้ดิน ปาดโต ตอนนี้นะมันยุมหัวอึกกระทึกอยู่ ผู้ใดเนี่ยเคยเฮ็ดว่าวธนูพี่น้องเอ้ย ผู้ใดเคยเฮ็ดต้องได้ใส่นะขี้สูตร แม่มันสิเป็นตัวน้อยๆพี่น้อง
แล้ว
บางสายพันธุ์ก็ใหญ่ก็มีเลยอยู่ตาม น้ำดงเออขี้สูตรได้ละ
โอ้ยเห็นหัว น้ำหวานไหม
หวานเซยเด่น อ๋อนี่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  อ๋อหลายแท้โอ้โอ้ยยุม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  เต็มหมดแล้วหัวนี่
เพื่อนพอดีไหมบอกเห็นละ
เบิ่งพี่น้องเอ้ยมันตอม
เห็นละห้างมันเดินเลย ใช้เขา พูดคืออยู่อันเดินกระทั่ง
มันมักตอมมันค้นเฮาแล้วมันสิอิ่ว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  มันก็บ่ได้เจ็บเลยพี่น้องเอ้ยเจ็บมันบ่คืออันพวกเผิ่งกับมิ่มเผิ่งกับมิ่มมันตอดเจ็บแต่ว่าอันนี้มันสิอันกิ้วผมเฮาซื่อๆเฮ็ดให้เฮาแบบ หนหัวหงุดหงิด <laughs> ประมาณนี้ อันนี้คือวิธีหาขี้สูตรเอาไปเฮ็ดธนูว่าว
เอาแล้ว
สบายดีตอนสวยพี่น้องทักทายสบายดี เอฟ ซี ที่ติดตามเบิร์ดสุขุสุคน เมื่อนี้พาพี่น้องมาหาแหย่ไข่มดแดง มากับเมียกับลูกสาวพี่น้องกับหมู่ลูกสาวอีกคนหนึ่ง มายามแลงก็สิ แห้งเบิดพี่น้องเอ้ย แนมไปทางใดกะ ต้นไม้ใบหญ้าก็เหี่ยวแห้งเบิดใบไม้ก็หล่น แต่ว่าอาหารการกินก็ยังคงมีอยู่พี่น้อง ถึงว่าใบไม้สิเหี่ยวแห้ง แต่เป็นอาหารตามแต่ละฤดูเนาะ บางคนก็มาไงเหิบเอาเขียดน้อยบางคนก็ มาแหย่ไข่มดแดง มื้อนี้มากับแม่บ้านแม่เฮือนกำลังแหย่อยู่ แหย่แนวใดคือสูงแท้บัดคุสิหัวผู้เจ้า
เลือกกา กาเยอะ
ทางสูงอีหลีเนาะ มีไข่อยู่บ่พี่น้อง แม่นางกิ่งถาม หางบักใหญ่เลยเนาะ หางใหญ่หรือว่าแม่นหางต่อ มีอยู่ดอกไข่มันนะแม่มันหลายนั่นมดแดงกะสุดแต่มันอยากลี่มันอยู่หันในกอไผ่ยังไงมันแย่เอาคือเก่า <laughs> เห็นห้างจะหอนกอไผ่เนาะ โอ้ ได้อยู่สี่ห้าเมตร
โอ้ย
บ่ถึก
คักมีเนาะไข่ใหญ่เนาะ เออ มันว่าอยากเทิงไม่สาวสัน
ไม่สาวสั่นพดบ่
อ่ามีไข่ใหญ่เนาะ อืม
งูสิงมันอยู่ตลอดเนาะกอตัวนี้ กอตัวนี้นะมีงูสิงพี่น้อย
ตัวใหญ่บ่
เห็นทุกปีงูสิง เห็นหลอกขาบมันดอกบ่เห็นโต พอเราดูนี่มาเลยเห็น เอาแย่ขึ้นไปพี่น้อง เขาว่าคนแย่ไข่มดแดงต้องแอลอ่อน
เอาเปลี่ยนด้วย
เพราะว่าเราได้โยกไม่สาวได้เคาะไม่สาว <laughs> ห้างใหญ่ขนาดไข่มดห้างมดแดงกะว่ามันห้างต่อ นี่พี่น้องถ่ายบางก่อนมัน
นี่ บ่ถือ
ย้อนแสงมันมืดถ่ายข้างนี้คือสิเห็นคักอยู่
ก็ก็หมดครบ
ห้างใหญ่แต่ว่า เวลาเขาแย่แบบไม่สาวสันมันคู่สิหัวผู้เจ้า คู่สิหัวผู้แย่แหละ <laughs> ต้องไม่สาวยาวๆยาวหลายกัดมันไปพอห้างต่ำกันยากพี่น้อง คันสั่นพอบ่ถึงยาวหลายกัด ไปพอห้างต่ำกันแย่ยาก
นี่นะ
ช่วงนี้เป็นช่วงเทศกาลงานบุญ บุญบ้านโพนบุญวัดภูบุญธาตุพนมพี่น้อง แต่ว่าเฮาบ่ได้พาเมียกับลูกไปบุญดอกพามาแหย่ไข่มดแดงนี่แหละ พามาอยู่กับธรรมศาสตร์ <laughs> บ่ได้ไปบุญบ่ได้ไปเที่ยวน้ำหมู่ปีนี้
เกิดหมดครบ
ปาดโธ่
แม่
<laughs> เจอในไข่ในแม่ไข่ก็ได้อยู่เลยบ่ตึงปานใดแต่ว่าหลายกว่าเก่ามีเหี่ยวไผ่นำแม่มันก็หลายแท้เนาะ
อืม
อาญะเลยเห็นแล้วอยากเอาหัวซุบเขา <laughs> ส่วนเด็กน้อยเขาก็ลิ้นม่วนลิ้นซื่นครับพี่น้องเอ้ยจกขี้ตมเต็มมือ มีแต่ผู้มือดำๆบัดนี้
ไม่สูง
โอ้ คือสิต่ำแท้มันค่อยสิเจ้าเซิงๆเด้อค่อยสิแกะมันอืมบ่ได้ห่างเลยโอ้ไข่มันหลายๆเลยโอ้ไข่คอมันเต็มข่อยแล้วบัดนี้พอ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  <laughs> เต็มอันยะบัดนี้ซ้ำมันสิครบพอก็เด้อพี่น้องเอ้ยครบเจ็บคือกันได้อพี่น้องมดแดง <laughs> ถึกมันครบบ่ธรรมดาคือพอห้างต่ำกับแม่สาวก็บ่จำเป็นปานใดพี่น้องเอ้ยการแย่ไข่มดแดงกับแข้งขามือตีนต้องไวพี่น้องเอ้ย
มีเรื่องหัวเจ้าน่ะก็มีเนาะ
<laughs> เพราะเวลามดแดงครบเราต้องขยับเป็นจังหวะ <laughs> แย่ยามแดดแล้วมันเหนื่อยบ่
มันเยอะ
นี่แหละพี่น้องมดแดงขนาดบ่ทันได้แย่มันยังเหนื่อยแล้วเขาเจ้าให้แย่ช่วงมันบ่แดด
สอง
แม่มันจะบ่เหนื่อยคันช่วงมันบ่แดดก็เห็นแต่ช่วงกลางคืนนั่นแหละเนาะพี่น้อง <laughs> มาลุ้นเบิ่งห้างนี่พี่น้องไข่มันสิหลายส่ำใดบ่เซิงบ่เซิงยับเข้ามาอีกสุกกระตาเข้ามาอีกเลยแม่สาวมาอีกเออ
ถึงละ
เออเซิงแล้วแม่มันว่าอุ้ยพี่น้องเห็นแล้วอยากเอาหัวซุบเขา <laughs> คือมันสิครบคักแม่มันลายขนาดหมากอันนี้ยามมันสุกเป็นตาแซ่บเลยพี่น้องเหลืองคักแต่ว่าบ่เคยกินดอกยามมันสุกส่วนหลายเขาสิกินตอนมันเขียวๆเอาไปตำกินเชิงก็มีบ้านเฮาเอิ้นว่าหมากลุมพุก ดอกต้นยังก็บ่ฮู้พี่น้องอยากคือต้นผักกุ่ม แต่ว่ามันคนละสายพันธุ์กัน
เอาโลด
หมากกระทันหลายเนาะยามนี้ หมากใหม่ก็หลายพี่น้องยามนี้ กระทันสุก หมากกระทันนี่เกิดง่ายที่สุด ในมันไปตกอยู่ไสเกิดอยู่หั่น เพราะว่าต้นมันนี่งัวก็บ่มักกิน มันมีน้ำพี่น้องงัวกัดบ่ได้
หมักกระทั่งชู
ไม่สิสั่นให้
เอาเจ็บเอา
มือได้ดำกระดอกเก็บหมากกระทัน มันห่างแล้ว ฟังเสียงก็หัวห่าง ตัวนี้ก็น่าสิห่างคือกัน ห่างห่าง อันนี้คือหลักแดนพี่น้องแดนไห่แดนนา เขาเจ้าสิเอาหลักปูนเฮ็ดแบบนี้ สมัยตะกี้หลักแดนนาน่ะแม่นสิตัดไม้ เขาเจ้าสิเอาไม้ตัวที่ว่ามันบ่ดอกนะคือไม้แดงพี่น้อง สไลด์ไม้ดูกับไม้แดงเขาเจ้าเอามาเฮ็ดหลักแดน แต่ซุมื้อนี้เปลี่ยนมาเป็นหลักปูน เพราะว่าปูนนี่ปลวกมันกัดบ่ได้ บางห้างก็ง่ายบางห้างก็ยากพี่น้อง ถือห้างหกก็สิยากหน่อยจักหน่อย ห้างใหม่ก็มีเด้ ข้างทับพี่เอามันหกเอาไม่สาวเขาบ่ได้ดอก ห้างตัวเทิงได้ อืม มันก็มีหลายคนมาแย่พี่น้อง ห้างใดที่มันอยู่แปลน พวกเขาจะมาแย่ก่อนเขาเจ้าก็แย่เบิดแล้ว ต้นอันนี้ ต้นอันนี้มีความแปลกประหลาดเลยพี่น้องเดี๋ยวจะเอาไปแช่น้ำให้เบิ่ง ก็บ่แม่นแปลกประหลาดดอกมันเป็นตามกฎเกณฑ์ธรรมศาสตร์ ถือเอาไหมหาจากเบิ่ง ถือเอาคนละอันนี่เก็บเอา ในมันนี่แปลกพี่น้องเวลาเฮาอะนะ เฮาไปแช่น้ำมันสิแตกเดี๋ยวสิไปแช่ให้เบิ่ง
อาหารเนี่ย
ทีมงานนี่ก็เฮ็ดธนูวาว ได้แล้วกี่ชุดนะ ยังบ่ได้อยู่มันห่มมันห่มหัวก่อน หมากอันนี้บางคนนิยมกินเลยพี่น้องไปเผาไผ่กิน เผาไผ่กินในมัน มันสีออกผัดผาดดอกในมัน หมากสมเสียว สื่อของมันนะหมากสมเสียว ยอดรับทราบอยู่ โอ้ยังยังดีอยู่ยังดีอยู่ เคาะบัดนี้ โอ้ไข่หลายเนาะ
หลายบ่
อืม
ไข่หยัง
นิ่งๆนิ่งๆนิ่งๆ ตัวเบงตัวรีบมีเบิดไข่มัน ค่อยๆเคาะเอา ห้างเดียวสำเนียสิบห้าง
อืม
ห่างๆพอละ มากัน โอ้ โธ่ แม่มันคือกระดอแท้ บางห้างก็อยู่ลี่ๆพี่น้องเอ้ยลี่ คักลี่แน่แต่ก็ยังบ่พ้นสายตานักล่า
มีแต่แม่
ห้างใหม่ไปแล้วเนาะ
บ่มีไข่ค่ะ
หมดแดงหรือว่า Red Ant พอ
มันก็มีแต่หมดดำ
พอพอ เนี่ยไข่หมดประมาณสองชั่วโมงพี่น้อง มาเบิ่งนำกันว่าสิได้หลายส่ำใด
แม่บ่หลายปานใด ห้างมันอึด
เออพอกินอยู่ได้ ไปเก็บผัก หลายเติบพี่น้องเอ้ย
มันแดดดิ
สวนรวมพี่น้องแต่ว่ามักถั่วเนี่ยเป็นของสาวลอย
บ่ได้ร่วม
ของแม่ สวนน่ะสวนรวมมันอยู่สวนเดียวกัน เขาปลูกนะปลูกไผ่ปลูกมัน
เอาบ่หลายดอก
ข้าวก็บ่เอาเนี่ยมันเท่านี้เอาไป ไป เอามากินกับก้อยไข่มดแดง
มันคือหม่นแท้
เอาแป้งใส่
ได้หลายเติบเนาะ คนที่ว่ามักหาไข่มดแดงก็คล้ายๆกับคนมักซิดเบ็ดเนี่ยพี่น้องต้องใช้ความพยายาม แต่ถ้าให้เราไปแหย่เนี่ยอาจสิบ่ได้
เพิ่นชวนมาแต่หึงเลย
เพราะว่าเรา ใจร้อน คันแนวเราบ่มักนะเราสิใจร้อน <laughs> อันนี้เมียมักเอาเอาใจเมียพาเมียไปแหย่ไข่มดแดง ก้อยไข่มดแดงเนาะ มาแต่แหย่ไข่มดแดง เสียงซอยผักก็เป็นตาแซ่บนะเงียดเงียดเงียด
เงียบเงียบ
<laughs> ขนาดมายังอยากกินน้ำเหมือนบ่แหลม แล้วก็ขั่ว
มาแล้วเอาไปขัว
อืม
บอแอ
เฮ็ดหยังสองคนนี่เมนูหยัง
สบายดีทุกคน สุปบักสังใส่ไป
ซุปผักสังบ่
สุปดอก
ใส่ ดอกบักสังเอ้ย
อืม
สุปดอกบักสังใส่ดอกบักสัง
สุปดอกซัง
ซุปดอกหมักซังใส่ดอกหมักซัง เออเป็นเมนูที่ฮักก็เคยได้ยิน
อะไร
หอม
สัง
เอาซิม
ซิมมันมันเป็นแบบ
อ่ะซิมหมดดู หายากพี่น้องไอ้ไข่มดแดงแต่บางบ้านเนี่ยมันหลายก็หาบ่ยากปานใดดอก
อืม
แต่ก็บ่เกินความพยายามว่าซั่นซะ
อีกิ่งแม่กิ่งเนี่ยเกิดปีหนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบแปด
แปดสิบห้า
เออแม่เออเท่าแม่เลย
เด้นี่ เกิดปีพันเก้าร้อยแปดสิบห้า
บอกอะไร
นี่คือผ้าขาวที่อุดมสมบูรณ์ที่สุด เท่าที่เคยเห็นมาพี่น้องเลย
คือ ใส่สวยมากยัง คืออะไรมาแดงเนี่ย
ร้อยคอมเมนต์เลยร้อยคอมเมนต์
ถ้วยใหญ่ไว้ก่อนหน่อยหลายก็บ่สำคัญดอกเฮาใส่ถ้วยใหญ่ๆเฮาเบิ่งไกลๆนี่แนมมือซื่อๆก็จะคือมันหลายป๊อดทั่วผัก เจริญผักอีหลีพี่น้องเอ้ยมาเด้อกินข้าวพี่
มาเด้อทุกคนกินข้าว
มามา
น้อง ข้าวเที่ยง ตอนแย่ก็สองคนตอนกินก็หลายคนมันจังแซ่บ
มามามา ยอดไปก่อน
<laughs> สุดยอดไว้ก่อนแซ่บบ่แซ่บเอาไว้นำหลัง
แม่กินต้นนี้
แซ่บบ่
กินก่อน
มุ้ยเลยปาก
ไข่น้อย
มดแดงไข่น้อยบ่ คันอยากกินไข่ใหญ่ก็ไข่เป็ดนั่นแหละ
จะดูไข่น้อย ต้นตก